เรียนมาไม่ได้ใช้ จะเรียนทำไม มันเกิดคำถาม เพราะที่เดินกันเกลื่อนเมือง บางคนไม่รู้เรื่อง จะไปทำอะไร เมืองไทยชอบเรียนตามกัน ลูกเธอลูกฉัน ยังไงต้องจบปริญญา ทำไมไม่คิดอย่างนี้ ดูให้ดีๆ ก่อนจะตั้งตาเรียน ไม่ต้องทนมัวเสียเวลา เรียนจบปริญญา แล้วเพิ่งมารู้ตัว ที่ผ่านมา เรียนมานั้น ไม่ใช่ตัวฉัน เพิ่งรู้ตัว แค่เรียนไปตามเขา เรียนเพื่อเอาใบปริญญา ให้พ่อแม่ได้ภูมิใจ ถ่ายรูปเก็บไว้ ปากข้างฟ้า นี่หรือคุณค่าปริญญา เสียเงินเสียเวลา เรียนมาไม่ได้ใช้ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าหานะครับ สั้นๆอย่างนี้แหละนะครับ ผมมานั่งมองระบบการศึกษาของบ้านเราพยายามส่งเสริมให้เด็กทุกคนได้เรียนจบปริญญาตรีให้ได้ คือคุณจะจบอะไรก็แล้วแต่คณะอะไรก็แล้วแต่สาขาอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันจบปริญญาตรีให้ได้ เน้นเอาปริมาณไว้ก่อน แต่สิ่งที่ตามมาคือว่าปริญญามันล้นตลาดจนเกลื่อนเมืองและบางคน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจบปริญญาตรีมาแล้วจบออกไปแล้วจะทำอะไรตัวเองอยากเป็นอะไร อยากประกอบอาชีพอะไร บางคนจบปริญญาตรีออกมานะครับ ไปเป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งเงี้ย ถามว่าผิดไหมไม่ผิดอะครับพี่ นะครับไปประกอบอาชีพเป็นแกร็บอย่างเงี้ยผิดไหมไม่ผิดครับ เพียงแต่ว่า ในเมื่อคิดว่า เราถนัดตรงไหนทำไมเราไม่เดินไปตรงนั้นนะครับบางครั้งการประกอบอาชีพ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันคือสิ่งที่เราอาจจะไม่ตั้งใจหรอกแต่ว่า อย่างน้อยๆเราก็น่าจะต้องค้นหาตัวเองตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วว่า เราจะไปยังไงเราจะประกอบอาชีพอะไร นะครับไม่ได้บอกว่าการศึกษาไม่ดีการศึกษาดีมากนะครับ การศึกษาเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราฉลาดคนเรา มีกระบวนการคิดที่ดีขึ้นละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็ มันละเมียดนะครับถ้าภาษาผมบอกมันละเมียดกับการ กระบวนการคิดของตัวเองแต่ว่า ถ้าคนไหนที่ ไม่ได้มีความคิดว่าจะเรียนจบสูงๆแล้วจะออกมาทำงานอย่างนั้นนี้ก็ ผมก็ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปสู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมของการศึกษา ผมมองว่าทุกวันนี้เรื่องของการศึกษามันเป็นธุรกิจไปเสียส่วนใหญ่แล้วนะครับ คือดันก้นเด็กให้ขึ้นไปเรียนป.ตรีก่อนเรียนไปเถอะเรียนคณะอะไรก็ได้ให้มันจบก่อน จบออกมาค่อยว่ากันส่วนใหญ่จะพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาปริญญามาแปะไว้ข้างฝานะครับ เอารูป แต่งตัววันรับปริญญามาแปะข้างฝาแล้วก็แค่นั้นนะครับ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าคนไหนที่เขาตั้งใจจริงๆนะครับ เขาต้องผ่านไปถึงจุดที่ว่าเรียนจบป.ตรีแล้วก็เพื่อที่จะไปสานต่อในสิ่งที่เขาอยากเป็นอันนั้นเต็มที่เลยครับ อย่างที่ผมบอกว่าไม่เคยค้านเรื่องการศึกษาแต่ว่าที่ผมนำเพลงนี้มาร้องเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้จักตัวเองถ้าเราคิดว่า เราต้องไปต่อในเส้นทางอุดมศึกษาจบป.ตรีแล้ว1 2 3 4ต่อออกมาประกอบอาชีพ เห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างแรง แต่ถ้าคิดว่าเรียนไปก่อน จบมาแล้วก็มีอะไรก็เอานั้นแหละขอให้มันมีวุฒิไว้ก่อน แล้วเป็นไงครับวันนี้ ปริมาณมากกว่าคุณภาพแล้วสุดท้ายก็ น้องๆนิสิตนักศึกษาก็กลายเป็นเหยื่อของ วงจร ธุรกิจการศึกษาไป นะครับก่อนจะจบได้คนหนึ่งนี่โอ้โห ใช้ทุนไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ จุดประสงค์ของเพลงเพลงนี้ก็คืออยากให้ทุกคนรู้จักตัวเองครับถ้าคิดว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไร เดินไปเลยครับเดินไปแล้วก็เริ่มทำมันซะ นะครับ ขอบคุณครับ เรียนมาไม่ได้ใช้ จะเรียนทำไมให้มันเกิดคำถาม ปอตรีเดินกันเกลื่อนเมือง บางคนไม่รู้เรื่อง จะไปทำอะไร เมืองไทยชอบเรียนตามกัน ลูกเธอลูกฉัน ยังไงต้องจบปอตรี ทำไมไม่คิดอย่างนี้ คิดให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจเรียน ไม่ต้องทนมัวเสียเวลา เรียนจบปริญญา เพิ่งมารู้ตัว ที่ผ่านมามันไม่ใช่ตัวเรา แค่เรียนตามเขา เรียนเพื่อเอาปริญญา ให้พ่อแม่นั้นได้ภูมิใจ ถ่ายรูปเก็บไว้ มาแปะข้างฝา นี่หรือคุณค่าปริญญา เสียเงินเสียเวลา เรียนมาไม่ได้ใช้ นี่หรือคุณค่าปริญญา เสียเงินเสียเวลา เรียนมาไม่ได้ใช้